สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศรัทธามหานิยม
ศรัทธา
เก้าเก้าเก้านะครับ
เก้าเก้าเก้าค่ะ
พบกันกับพวกเราเช่นเคยตอนนี้เรามาถึง episode ที่ สี่ แล้วนะครับน้องตอง
ที่สี่แล้วค่ะ อี พี ที่สี่แล้วนะ
ใช่แล้วนะครับผมได้เห็นเหล่าบรรดาแขกรับเชิญของเรานะครับที่มาร่วมรายการโอ้โหสามท่านเข้าไปแล้ว
ค่ะ
นะครับผมสำหรับรายการศรัทธามหานิยม เก้าเก้าเก้า นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเราเป็นรายการที่นำเสนอในเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาเรื่องราวของความลี้ลับต่างๆครับน้องตองครับ
ใช่ค่ะ
แขกรับเชิญที่มาในแต่ละครั้งของเรานี้ก็
ก็จะมีแต่ละคนก็คือมีเรื่องราวที่แบบน่าสนใจแตกต่างกันไป
อ่า ครับผมก็โอ้โหในคอมเมนต์ก็มาพูดถึงมาพูดคุยพวกเราว่าอยากจะให้คนไหนมาเป็นแขกรับเชิญของพวกเรากันเยอะเลยนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับน้องตอง
ใช่ ค่ะ คนนี้ก็คือเป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก
ครับผม
คือแบบ request มาว่าพี่เอาคนเอาพี่คนนี้ออกมาหน่อย
เขากำลังปังมากฮอตมากเลยใช่ไหมตอนนี้
เขากำลังปังแล้วก็นางก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบว่าเฮฮาแล้วก็มีเรื่องเล่าตลอดเวลาคือแบบนางเป็นคนที่คุยเก่งมาก
อ่า อ่าฮะ จริงเหรอ
ใช่
มีชื่อไหมคนนี้
เขามีชื่อแบบเยอะมาก แต่ว่าคนจะรู้จักเขาในชื่อทรงเจ้าพ่อ
<laughs> อ๋อส่งเจ้าพ่ออุ้ยคนนี้ใน
ใช่
TikTok ดิ
ดังมาก
ลูกสาวพี่ยังเปิดดูอยู่เลย
ใช่ทรงเจ้าพ่อค่ะ
โอ้ย
ก็คือเป็นชื่อในในวงการแล้วกันที่ทุกคนแบบว่ารู้จักเขาก็คือมาจากคำนี้แหละทรงเจ้าพ่อ
ครับผม อ่ะ โอเคมาวันนี้ยังไงครับ
อืม วันนี้เดี๋ยวจะเรียนเชิญน้องเข้ามาในรายการ เพื่อจะมาบอกเล่า เก้าสิบ กันว่าประสบการณ์อะคนฮาๆอย่างเงี้ยมีประสบการณ์เรื่องลี้ลับอะไรกับเขาด้วยหรอ
ครับผม เขาจะมี อ่าใช่ถ้าพร้อมแล้ว
เนาะ เชิญเลยค่ะ
มาเลยครับผมพบกันกับทรงเจ้าพ่อ
เฮ้ย ตกใจอะดิ อุ้ยอ๋อติดตลกขอโทษครับผมติดตลกไปหน่อย
เขาให้เวลา
ครับผมครับ
แขกรับเชิญเข้ามาเนี่ยอ่ะรับกุญแจรถไปก่อน
อืมครับผมครับครับ ครับผมครับผมวันนี้นะฮะเป็นเรื่องในโอกาสนะฮะที่ผมมารายการแล้วก็มาได้รถ
เดี๋ยว
ยาวเลย
ไม่ใช่
โอ้ยาวเลย
อ๋อครับผมครับผมนะฮะ
เดี๋ยว
ครับผมมีอะไรครับอืม
พี่ก็แบบทำรายการนี่มานี่ episode ที่สี่นะ
อ่าครับผม
มันต้องจริงจังไง
แล้ว
ครับผม
ถูกไหม
จริงจังรายการต้องให้
อ่าต้องต้องจริงจังครับผม
เออ
ซีเรีย
แต่
มาเจอ
สนะครับ
พอเจอแขกแล้ว
ผมก็น่าจะไร้สาระแล้วครับ
เออนะครับ
เออ
อืม
อ่ะว่าแล้วก็รับกุญแจรถรับกุญแจรถ
ผมก็นั่งรอตั้งนานแล้วฮะ คุณก็ไม่เรียกขึ้นมาสักทีผมนั่งรอจนน่าจะมืดแล้วครับผมข้างล่างครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค
โอเคแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
อืม เอ่อสวัสดีครับผมชื่อเล่นผมชื่อนินนะฮะผมแล้วก็ในฉายาในข้างในฮะเขาเรียกผมเป็นพ่อบ้านทรงเจ้าพ่อนะฮะ
ครับ
ข้างในไหนคะ
ครับผม
และข้างในข้างในบ้านครับ
บ้านใหญ่
บ้านบ้านใหญ่เลยครับ
โอเค
อืมอุ้ย
อืมบ้านใหญ่ฮะ
บ้านใหญ่จะมีแบบหลายๆหลายๆแดนนะ
บ้านใหญ่ใช่แต่ถ้าบ้านเล็กเขาเรียกบ้านเมียน้อยครับผมครับผมมากครับผม
ครับผมดูดีดๆมานะพวกเรา
อ๋อไม่ผมผมไม่ได้เสพครับผมค้าอย่างเดียวครับ <laughs> พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยสรุปรายการอะไรเนี่ยคุณเออ
โอ้โห รายการศรัทธามหานิยมเก้าเก้าเก้า
อ๋อศรัทธามหานิยมแล้วก็เฮ้ยเห็น
อันนี้ก็คือเป็น character เขา
ใช่ไหมเป็นแบบนี้ใช่ไหม
character อืมเป็นแบบนี้แหละตำรวจถึงได้สนใจครับผมขอบมากครับผม
เออ
น่าจะเรียกทุกด่านนะ
นะ อืมจะ
ขวัญใจ
วันนี้ก็จะลงแหละคุณพูดเอาให้ลงให้ได้ใช่ไหมเอออันนี้จะมาให้ผมมาทำอะไร
โอ้ เอาน้องตองอยากให้เขาทำอะไร
อืม
คือพี่รู้จักกับทรงเจ้าพ่อมาเนี่ยบุคลิกภาพเห็นไหม
อืม
เอ้ย
ทุกคนก็จะเห็นแบบบุคลิกน้องแบบเนี้ย
ทรงแบบนี้
เออ
ดูแบบลุกลี้ลุกลนอยู่
อ่า
เอ้ย
อยู่ไม่เป็นสุขอ่ะ
อ่า
เอ้ย
อ่ะแล้วพี่อยากรู้ว่าเรามีเรื่องใช่
พี่คุยกับผมไหมเนี่ย คุยกับผมใช่ไหม
เขา
ครับผมอ่าโอเค
คือพี่อะอยากรู้ว่า
อืม
อ่า
เรามีเรื่องแบบหลอนๆเรื่องลี้ลับหรือแบบอะไรเงี้ยมาแชร์ประสบการณ์เจอกับเขาด้วยเหรอ
โอ้ย มีแน่ อ่า อุ้ย
เดี๋ยว
ผีน่ะ
เจอเจอ
หลอนแบบไหน
หลอนหลอนแบบว่าเสพไปครึ่งตัว
เออ คนละหลอนคนละหลอน
คนละหลอนคนละหลอนนะครับผม
อ่ะวันนี้ถ้าบอกว่า
โปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการ
อืม
ใช่
รับชมด้วยนะเด็ก
อืมครับผม
ถ้าบอกว่ามีเรื่องเล่า
อืม
ๆอืม
ก็คือแบบ รายการนี้บอกก่อนนะจะต้องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนะ
ครับผม
อืม
ความเชื่อความศรัทธานะ
อืม
อืมอืมอืม
เออไม่ใช่แบบหลอนคนละหลอนนะ
อ่าครับครับได้ได้ได้โอ้ยมี
มีไหม มี
ผมตอนตอนเอาเอาเข้าเข้าเรื่องเลยไหม
เข้าเรื่อง
ครับผม
เข้าเข้าเรื่องเลยนะอ่า
เลยเริ่มเริ่มนะ
อืม
ผมมีตอนที่ไปบวชอุบล
อืม
ตอนนั้นผมอายุประมาณสิบสามสิบสี่
อ๋อ
ตอนนั้นบวชอ่าตอนบวชเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบวชเน้นอะบวช
ช่วง ครับผม
บวชเรียนเหรอ
บวช
อ่า
ไม่บวชเพื่อทดแทนบุญคุณแม่
อ๋
บวชบวชได้แค่
อ๋อ
อบวชอ่าฮะ
เดือนเดียว เดือนต่อไปติดคุก
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นผมพูดเล่นครับท่านคุณผู้ชมนะฮะเดือน
ไม่ตำรวจเขาตามเข้าไปในในวัดเลยใช่ไหม
อ่าครับผมตามมาไม่ได้เข้าเรื่องกันสักทีนะตอนนั้นผมบวชอยู่นะแล้ววัดเนี่ยมันเป็นเอ่อธุดงค์เป็นวัดธุดงค์นะฮะ
<laughs> หยอกหยอก ครับ วัดป่า
อ่าวัดป่าเลยแล้วทีเนี้ยเอ่อตึกของพระอาจารย์อ่ะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องก่อนนะ
อ่าโอเค ครับ อ่าฮะ
วันนั้นน่ะเป็นวันที่ผมปลงผมกำลังจะได้ใส่จีวรแล้ว
ครับ
อ่าแล้ววันนั้นอ่ะผมอ่ะไปอยู่อ่ากับพระอาจารย์พระอาจารย์ปลงผมให้เสร็จปุ๊บอะไรเงี้ยพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเราอ่ะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะฆราวาสไม่สามารถไปนอนรวมกับพระกับเณรได้
อืม อืม อ้าวเหรอ
ถ้าจะนอนเนี่ยให้แยกไปนอนตึกหนึ่งตึกเนี่ยที่ผมไปนอนเนี่ยมันห่างจากตึกพระอาจารย์อ่ะกุฏิท่านอ่ะไกลมากอ่ะต้องปั่นจักรยานนะเพราะวัดเนี้ยมันกว้างเป็นวัดธุดงค์ที่เขาเรียกว่ามันเป็นวัดธุดงค์ที่กว้างมากอ่ะพี่เข้าใจไหมแต่
อ่า โอ้โห เขาจะเข้าใจครับ
แต่ไม่มีเมรุเผาศพเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดธุดงค์เขาไม่ได้รับเอ่อเผาศพอะไรแบบนี้
อ๋อ ก็คือจะเป็นพระที่ไปเขาเรียกว่า
อ่าไปธุดงค์ไป
อ่าไปธุดงค์
ปฏิบัติเน้น
ปฏิบัติ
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 เออเน้นปฏิบัติ
ธรรม
อ่
ธรรม
อ่า
า
อ่าแล้วทีนี้พระอาจารย์ว่าเรานอนกับรวมกับเอ่อพระกับเณรไม่ได้เราต้องแยกไปนอนตึกอย่างมันมีทั้งหมดอ่ะหกหกตึก
อ่าอ่า อ่า ครับ
ตึกแรกเนี่ยมันเป็นชื่อสวรรค์เลยชั้นจาตุมชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า
อ่าจนไปถึงชั้นดาวดึงส์คือตึกที่หกแต่ผมไม่นอนตึกยามายามานี่สวรรค์ชั้นไหนนะ
ว้าว โอ้ ไม่ไม่รู้
ยามายา
ยามา
สิ
มาไม่รู้ใช่ไหม
รู้แต่ยามะ
อ่ายามา
เอ้ยเขาเปลี่ยนจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
ไม่บ้าไอ้บ้าเอ้ยเข้าเรื่องนี้ได้ไงเนี่ยเออนะไอ้ตึกตึกยามาผมไม่นอนตึกตึกตึกอีกอะไอ้ตึกตึกยามาจะไปยามาอย่างเดียวเลยเออผมไม่นอนตึกยามาแล้วตอนนั้นอ่ะ
ครับผม อืม ครับ
ตอนแรกอ่ะเนนฟุกเนี่ยผมจำชื่อได้เลยเนนฟุกอ่ะเป็นคนไปส่งผม
อืม ครับ
เออและเนนฟุกปั่นจักรยานแต่ผมมาเดิน
อ่า
เออเนนฟุกบอกว่าคิดดีแล้วเหรอจะไปนอนตึกข้างหลังอ่ะข้างหลังมันจะติดกับป่าแล้วเดินตรงไปประมาณห้าร้อยเมตรมันจะเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆ
อืม อืม
ที่เนนชอบไปโดดเล่นกันตอนนั้นอ่า
อ๋อ คือเนรก็คือเด็กๆนี่แหละเนาะที่บวชเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า
ใช่เด็กๆนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่แล้วทีนี้เนนฟุกอ่ะเขาเลยถามผมว่า คิดดีแล้วเหรอที่จะไปอยู่ที่นั่นอ่ะจะไปนอนตรงนั้นผมถามว่าอ้าวทำไมมันมีอะไรล่ะเนนฟุกเขาก็ยิ้มแล้วเขาบอกไม่มีอะไรหรอกแค่ตรงนั้นอ่ะเป็นที่สำหรับคนที่จะมาทำบุญวัดเนี้ย
อืม อืม อ๋อ
ญาติโยมอ่ะเขาจะมานอนพักตึกแต่ละตึกอย่างนี้แหละแล้วทีนี้ผมบอกอยู่ได้ไม่เป็นไรคนเดียว
อ่าอ่าครับ อืม
และเนนฟุกบอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้อ่ะให้กลับไปอยู่ตึกกุฏิพระอาจารย์นะเออ
อือฮึ
ทีนี้ผมก็งงเอ๊ะทำไมถามว่าเราอยู่ไม่ได้เออเราถามว่าทำไมมีผีเหรอผมพูดงี้
เออ อ่าอ่าอ่าด้วย
อ่าแล้วเนนฟุกเขาก็ขำเนนฟุกบอกว่าไม่มีหรอกพูดเล่น
อือฮึ
เออจะกลัวอะไรอย่างนี้เออทีนี้ผมก็คือที่คนโบราณเขาบอกกัน
ครับ
ว่าจะบวชจะอะไรมันจะเนื้อหอม
อ๋อใช่
อ่าเหมือนมีบุญบารมีมาก
คือเขาจะแบบ
ใช่ใช่ใช่แล้วทีนี้ผมก็เลยไปนอนตึกยามา
อ่า อืม
เนนฟุกอะไปส่งผมมันหกโมงกว่าทุ่มหนึ่ง
อือฮึ
เนนฟุกก็ขี่รถวนกลับจักรยาน
เอ๊ะตอนตอนนั้นเนนฟุกแบบออกซิงเกิลนะครับที่หนึ่งไม่ไหวตอนนั้นมาแล้วใช่ไหม
เออตอน อ้าวตอนตอนนั้นยังไม่ได้ออกซิงเกิลฮะเคยพูดพูดอยู่แล้วล่วงไหมครับเคยพูดพูดอยู่แล้วหลับคารายการไหม
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษเอาต่อต่อครับต่อครับ
เออไม่เคโอเคต่อต่อต่อเนี่ยแล้วผมไปยังไงทีนี้
อันเนนฟุกต่ออ่ะ
อ่า แล้วทีนี้เนนฟุกอะนะเขาก็เลยกลับตึกกลับกุฏิที่เนนนอนน่ะที่เนนต้องจำวัดนะเพราะว่าเนนฟุกบวชมาสองสามพรรษาจำวัดไม่ได้นะนะฮะเขาก็เลยต้องไปจำวัดนะฮะคือการ
ครับ นะฮะ อืมครับ
เนี่ยคน
เราก็ดึง
อ่า
ตั้งใจฟังก็
มาดีแล้วนะ
เออดึงมาดี
คือตั้งใจฟัง
อ่ะ
โอเค
เออ
รับกุญแจรถครับผม
เออครับผมนะฮะเราก็ดีใจมากครับไปเก็บไปเล่นเอออ่าแล้วทีนี้อ่าเนนฟุกเขาก็เลยก่อนไปเขาก็บอกว่านอนดีๆนะ
โอเค อ่ะครับผม อืม อืม
ให้รีบเข้านอนประมาณสองทุ่ม สมัยตอนนั้นถ้าย้อนไปนะตอนนี้ผมอายุยี่สิบสาม
ครับ
ย้อนไปตอนอายุสิบสาม สิบสี่ตอนนั้นก็กี่ปีสิบปีกว่าตอนนั้นน่ะจังหวัดอุบลที่ผมไปบวชอ่ะ
ก็สิบปีกว่าอ่ะสิบกว่าปีอ่ะ ครับ
คือป่ามันติดกับเขาอ่ะเป็นป่าก็คือป่าเลยแล้วไอ้ตึกที่ผมไปนอนอ่ะ
อ่า
จะมากุฏิพระอาจารย์อ่ะต้องผ่านเขาเรียกอะไรนะเป็นป่าทุ่งเล็กๆอ่ะ
อืม
เพื่อเดินมา
แล้ว
จากจาก
มีถนนถนนอะไรแบบ
มันอยู่ในวัดไง
อ๋อมันก็คือผ่านเดินมีทางเดินเขาเรียกว่าทางเดินอ่ะเนาะอ่า
เออเออนั่นแหละเป็นทางเดินเป็นหินเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ววันนั้นอ่ะผมก็นอนคือเนนฟุกกลับไปที่กุฏิพระอาจารย์แล้ว
ครับ
ทีนี้ผมก็นอนนอนไปตอนนั้นมันประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มผมจำได้เลยเปิด
อืม
บทชินบัญชรอ่ะเมื่อก่อนผมกดเอ่อใช้โทรศัพท์ไอ้รุ่นอะไรนะที่มันจะมี YouTube อ่ะปุ่มกดอ่ะสมัยก่อนอ่ะเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะเออยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะช่างแม่ง
เออเอออ่ะจะทั้งมันอ่ะ
เออ ทีนี้ผมก็เปิดเอ่อบทคาถาชินบัญชรแล้วก็นอนว่าเออพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ได้ไปท่องบทสวดที่เราต้องบวชแล้วนะเออว่าเราจะท่องได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยผมก็เอาหนังสือที่พระอาจารย์ให้อ่ะ
อ่ะ อืม อืม ครับ
มานั่งท่องนั่งอ่านว่าเราต้องจำให้ได้ไง
อืม
อืมมีความทำการบ้านก่อน
เออใช่ใช่ใช่ทีนี้ผมก็พอท่องไปท่องมามันเหมือนมีสมาธิอ่ะผมก็หลับไปแล้วก็หลับไปคาโทรศัพท์สักพักหนึ่งอ่ะตอนตอนนอนไปอ่ะผมตื่นมาเขาบอกว่าผีมาหลอกตีสองตีสามมันไม่จริงหรอก
อืม อ่า
ตีสองตีสามผีมันออกมาตั้งแต่สี่ทุ่มเนี่ยออกมาได้เลย
โอ้ยจริงเหรอ
ของผมแม่งออกมาตอนสี่ทุ่มครึ่ง
เหรอ
เออ
คือเหมือนเราหลับไปปั๊บเลย
เออมันมันหลับไปแล้วมันมาปลุก
อ่ะ เขาทำไง
เตียงอ่ะมันมีสองชั้นโอ้โหพูดแล้วต้องขยับเลย
อ่า อ่าอ่า
อ่าเพื่อให้เห็นบรรยากาศอ่า
อ่าโอเคอ่า
ผมไม่ได้ดีดนะฮะแต่ทำท่าให้ดู
โอเค
อ่า
โอเค
อ่าเตียงมันมีสองชั้น
ครับผม
ผมนอนชั้นบนเลยใครจะไม่กล้านอนชั้นล่างกลัวเวลานอนไปแล้วมันห้อยลงมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า โอ้
โอ้ย
เอ้ยเราเอ้ยคิดดีคิดคิดดีเออเออเออคืออย่างน้อยอยู่ชั้นชั้นบนยังโอเค
อ่านึกนึกออกไหมอ่าใช่ไหม ทีนี้ผมก็เลยเอ้ย ชั้นบนดีกว่า
อ่าโอเค
พอนอนชั้นบนนึกว่าจะรอดไม่รอดครับตอนสี่ทุ่มครึ่งตอนแรกๆเลยนะมันเหมือนมีคนอ่ะทุบจากข้างล่างเตียงอ่ะเหมือนกระแทกขึ้นมาตึกตึกแล้วมันเป็นเหล็กอ่ะเป็นไม้ไม้อัดที่ต้องรองอ่ะแล้วผมนอนข้างบนมาทุบมาปึ๊กปึ๊ก
ครับ อ่า อ่าครับ ไม่ ตอน
อืม
ก่อนก่อนที่จะนอนเนี่ยเราเช็คดูข้างล่างเลยใช่ปะว่าไม่มีใคร
อืม ไม่มี ตึกนั้นอ่ะตั้งแต่ตึกแรกเลยอ่ะสวรรค์ชั้นแรกยันสวรรค์ชั้นสุดท้ายอ่ะตึกพวกนั้นอ่ะมีผมนอนอยู่คนเดียว
อืม เจ็ด
และตึกยามามีมีตึกยามาเปิดไฟอยู่แค่ตึกเดียวเพราะว่าผมนอน
เออ เออ
แล้วผมเปิดหมดเลยห้องน้ำอ่ะกว่าจะเดินไปถึงอ่ะห้องนี้ยังแคบกว่าที่ผมนอนอีกห้องมันกว้าง
แล้ว นินทำไมกล้านอนวะ
ก็ก็ตอนนั้นเราไม่กลัวผี
ไม่รู้อ๋อเราไม่กลัวเออ
อ่าแล้วสมัยก่อนเนี่ยตอนตอนผมเด็กๆผมพูดจริงนะก่อนที่ผมจะไปบวชเนี่ย
อ่า
ผมอะเคยศึกษาตำราพระคาถามหาเวทคือเคยเรียนพวกเกี่ยวกับตำราพวกพระคาถาเรียนกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพ
อืม ก็คิดว่าเราน่าจะมีของอยู่บ้าง
อ่าอยู่ใช่ใช่อยู่ที่เขตดินแดง
อ่า
อ่าผมก็ศึกษาตอนอายุสิบเอ็ด สิบสองเพื่อนเขาไปเรียนกันส่วนผมไปอยู่ห้องพระอาจารย์เพราะโรงเรียนผมอาจจะมีวิชาที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์แบบว่าอ่าอะไรพุทธศาสนาพระอาจารย์ท่านนี้ท่านก็สักเต็มเลยสักเต็มตัวอักขระยันต์เราเห็นยันแล้วสวยดีเราชอบเราอยากจะมาทางสายนี้เราก็ไปศึกษาพระอาจารย์นั่นแหละมันเหมือนมาคล้ายๆว่าลองด้วยแต่
อืม อ่า อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อ๋อลองของหน่อยนึง
ใช่คาถาพระอาจารย์ที่ให้มาผมยังจำได้ทุกวันนี้เลยทุกคาถาเลย
ครับ
อ่าแล้วทีนี้ผมก็เลยนอนไปแล้วมันมาทุบผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อือฮึ
แล้วผมก็เอ้ยเสียงอะไรว่ามันมาทุบใช่ไหม
สี่ทุ่มใช่ป่ะ
เออสี่สี่ทุ่มกว่าๆแล้วทีนี้ผมก็เอ้ยเสียงอะไรวะนึกว่ามันไม้ลั่นแล้วตอนนั้นหน้าหนาวด้วยตอนที่ไปบวชตอนเดือนธันวาวันที่หนึ่งผมจำได้เลยไปถึงอุบลนะ
อ่า อ่าฮะ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ ครับ อ่าฮะ
เออ
วันหวยออกเดี๋ยววันนั้น
เออนั่นแหละแต่แต่ผมโดนหวยกิน
อืม
<laughs> โอ้โหล้อเล่นครับท่านผู้ชมเออทีนี้ผมก็ได้ยินเสียงมันมาทุบผมก็ตื่นสะดุ้งผมคิดว่าผมฝันไปหรือว่าแค่ละเมอว่ามีใครมาทุบเราอาจจะจิตหลอนว่าเรากลัวผีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไงทีนี้ผมก็ไม่กล้าที่จะมองลงไปข้างล่างเตียง
<laughs> เออครับผม อ่าฮะ อือฮึ อ๋อ ชะโงกลงไปดู
เสียงมันไม่มีนะตอนผมตื่นนะ
ครับ
ทีนี้ผมก็มองซ้ายมองขวาก็นึกว่าไม่มีอะไรแล้วก็นอนไปเอาโทรศัพท์อะปิดบทสวดชินบัญชรอะ
ปิดเลย
อ่าปิดเลยแล้วก็ใช่มากดเล่นเอ่อเข้า
เงียบเลย
Facebook เพื่อจะเข้าดูมาก่อนนะนะผมก็กดเล่นแล้วทีเนี้ย
อ๋อ ครับ
กระจกอะเตียงผมอะมันนอนหันไปทางกระจกกระจกอะมันจะอยู่ฝั่งตรงนี้ใช่ไหมเป็นกระจกที่เลื่อนอย่างเงี้ย
โคตร อ่า
อ่าแต่กระจกกับผมปิดหมด
อ่า
อ่าตอนนั้นสี่ทุ่มกว่าหินน่ะก้อนเล็กๆอะก้อนมันเฟี้ยงมาทางกระจกอะดังปัก มันมันเฟี้ยงมาก้อนแรกนะมันมันเฟี้ยงมาดังเป๊กแล้วทีเนี้ยผมก็นึกว่าเนนฟุกอะมาแกล้งเออนึกว่าเนนฟุกเป็นห่วงเราปั่นจักรยานมา
อืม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  มาแกล้งหรือเปล่าเออ
หน้าต่างเปิด
ดู
แต่แต่มันไกลอยู่นะ
ไม่ไม่ไม่ได้เปิดผมปิดหมดเลยแต่มันไกลโอ้ยมันไกลกันมากประมาณแปดร้อยเมตรห้า
เออ เออ
ห้าร้อยเมตรแปดร้อยเมตรถึงจะมาตึกยามาจากกุฏิพระอาจารย์มาถึงเนี่ยเพราะใช่
โอ้โห เนน เนนฟุกก็ไม่กล้าหรอก
เออเพราะว่ามันมีทั้งป่ามืดก็มืด
เออ โอ้ห้าร้อยเมตร
โอ้โหเอาเอาง่ายนะถ้าพี่ไปบวชแบบผมพี่จะหลอนในวัดเนี่ยเป็นวัดป่าวัดธุดงค์เลยอ่ะอืม
โอ้โห อ่ะแล้วหลังจากนั้นเขาโยนหินมาแล้วยังไงอีก
และโยนเสียงโยนหินน่ะมันดังเป๊กผมก็ว่านึกว่าเนนฟุกอะมาแกล้งเออเราก็ค่อยๆเดินไปเหมือนจะแกล้งคืนอ่ะ
มาแกล้งอืม ครับ
เดินไปแล้วค่อยๆแง้มแง้มแง้มหน้าต่างแล้วโผล่ไปว่าจะจ้าเอ๋
อ่า
โผล่ไปเฮ้ยแต่ไม่มี เขาตรงนั้นอ่ะมันเป็นป่าแล้วพอเปิดอ่ะเปิดนานไม่ได้แม่งหนาว
เออมันนะครับครับครับอ่าฮะอ่าฮะ
แม่งลมหน้าหนาวหนาวจริงที่อุบลอ่ะหนาวเลยอ่ะทีนี้ผมว่าอุ้ยมืดนี่หว่าผมใช้ไฟฉายโทรศัพท์อ่ะกดปุ่มข้างมันมันมีไฟฉายขึ้นเออผมก็ส่องไม่มีมันเป็นป่าข้างๆเนี่ยมันจะเป็นพวกต้นพิกุลต้นจำปาจำปีพระอาจารย์ท่านปลูกไว้
อ่าอ่าครับ อืมครับ
เออแล้วมันเป็นป่าหมดเลยฝั่งนู้นอ่ะเขาเลยเป็นภูเขาทีนี้ผมเอ้ยเนนฟุกมันไม่ได้มานี่หว่าอ่าแล้วเสียงอะไรแต่ใจเราอ่ะจิตเราอ่ะ
อืม
อันดับแรกต้องคิดว่าเป็นผีอยู่แล้ว
ใช่
แต่ผมคิดอีกทีว่าน่าจะเป็นแค่กิ่งไม้ก้านไม้อะไรมันกระแทกเพราะลมมันแรงมาก
อ่าเพราะมัน มันต้นไม้มันเยอะลมแรงด้วยอ่า
อ่าทีนี้ผมก็ปิดไปใครบอกว่าผีไม่มีจริงเนี่ยผมไม่เชื่อนะ
ครับ เรายังไง
เออแล้วทีนี้พอผมปิดปิดปิดหน้าต่างปุ๊บผมก็ขึ้นมานอนกูไม่ไหวแล้วเปิดอะไรไหมบทสวดไอเนี้ยอ่าพานยักษ์อ่ะ
โอ้
เออพอบทสวดพานยักษ์เอ่อตอนแรกต้องชุมนุมเทวดาใช่ไหมบทสวดพานยักษ์อ่ะพอขึ้นสักเคกาเมพอเอื้อนขึ้นมาเท่านั้นแหละเออในในในบทอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
เสียงคานอ่ะ ขื่อคานมันจะเป็นเออเขาเรียกอะไรนะหลังคามันจะเป็นโค้งอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นขื่อคานอ่ะได้ยินเสียงขื่อมันลั่นอืดอย่างเงี้ยเอียดอ่ะมันลั่นอ่ะมันเหมือนคนอ่ะขึ้นไปนั่งแต่มันมันลั่นจริงแต่ในจิตผมคิดว่าน่าจะเป็นลม
อ่าครับ อ่า อืม อ่า
มันทำให้ขื่ออ่ะมีเสียงได้
เรายังคิดแบบเออเออเรายังคิดในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เลยนะอ่า
อ่ะเอออย่างนี้เพราะ เออเราอย่าไปคิดว่ามันเป็นผีอย่างเดียวต้องคิดว่าเอ้ยเราจิตมโนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อ่าฮะ อืมอ่าถูกต้องถูกต้องอ่า
ทีนี้ผมก็เลยเออดู เฮ้ยเสียงคานอะไรวะผมก็ปิดบทสวดพานยักษ์เออผมก็ไม่กล้าเปิดนะเสียงเสียงคานนั่นมันหายไป
ครับ อืม
ผมก็ข่มให้มันหลับเปิดเพลงอิลสลิกผมชอบอิลสลิกนี่เออผมผมเปิดเพลงอิลส
โอ้โหอิวซิลิกเลยอืม
หัว
เออ
ลิกฟัง
ลงเลยนะ
เออกำลังกำลังฟังแรปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันมาเสียง
เออ มาอีกแล้ว
เออห้องน้ำอ่ะมันจะอยู่ริมสุดนู้นกว่าจะเดินมาถึงห้องน้ำก็ผ่านไปหลายเตียงเสียงจากฝั่งห้องน้ำอ่ะมีคนเปิดประตูประตูจากห้องน้ำมันประตูเหล็กมันเลื่อนนึ่ง
ครับ อืม อืม
แล้วมันเลื่อนดังปัง
อืม
พอเลื่อนอ่ะผมก็นึกว่าเนนฟุกอ่ะมันปีนเข้ายังคิดว่าเป็นเนนฟุกอยู่อ่ะว่าปีนเข้ามาทางตรงหน้าต่างเพื่อมาแกล้งเรามาเปิดประตูห้องน้ำหรือเปล่าผมพะโงกขึ้นไปแล้วมองไปไกลๆอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
อันอันอันนี้ผมพูดจริงนะผมสาบานนะผมมองมองไปไกลๆสุดเลยนะ ห้องน้ำอ่ะมันจะเป็นประตูเปิดอย่างนี้ใช่ไหมประตูเหล็กเลื่อนปึ้งอ่า
ครับ เลื่อนอ่าโอเค
ห้องน้ำอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วข้างในมันมืด
อ่าฮะ
แล้วผมเปิดอ่ะเหมือนเปิดหลอดแค่ตรงเนี้ยไว้
อ่า
อ่า
แล้วหลอดตรงเนี้ยมันดับมืดไปหมด
โอ้ยคนนี้
อ่าแล้วมันจะมีแสงเล็กๆอ่ะเพื่อส่องไปทางนู้นอ่ะ
อ่าฮะ
เชื่อไหมว่าร่องอ่ะที่มันอยู่ตรงระหว่างประตูประตูมันอย่างนี้นะ
ครับ
ร่องมันจะอยู่ตรงนี้แต่ร่องมันสูง
อ่า อ่า
คนธรรมดาไม่สามารถปีนขึ้นไปได้แต่หัวคนอ่ะเท่านี้
มันไปอยู่
เออมันอยู่ข้างบนหัวมันมันมันอยู่อย่างนี้เออจริงนี่พูดพูดเรื่องจริงมัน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 โผล่อย่างนี้นะ
ชี้
ซึ่งมองมาที่นินเหรอ
ผมตก เออมองมองมองมาทางนี้ผมตกใจก็เลยตะโกนร้องเสียงลงเฮ้ยอย่างเงี้ยคือเป็นคนอย่างนี้อ่าแล้วลูกตาเราอ่ะดันพี่เลนเหลือบไปตรงประตูอีก
เออ เออ
เออ
ก็เห็นคนอ่ะมันมันมันประตูมันอยู่ขอบอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วแล้วเหมือนเหมือนคนมันแง้มาเงี้ยพอเฮ้ยมันก็ฮุบเข้าไปอย่างนี้เชื่อไหมว่าผมทำไง
อ่าอ่า ขนลุกจริง
ประตงประตูอ่ะถ้าทะลุมาได้ทะลุแล้ววันนั้นอ่ะผมกระโดดจากชั้นสองอ่ะเตียงอ่ะ
เออ
วิ่งลงมาแล้วก็เปิดประตูวิ่งไปตึกกุฏิพระอาจารย์อ่ะแล้ววิ่งผ่านไอ้พวกหินพวกอะไรเป็นรอยแผลเลยเออเป็นรอยแผลเป็นอะไรงั้นผมวิ่งนะวิ่งผ่านป่าผ่านอะไรเชื่อไหมว่ามันเหมือนในหนังผีจริงๆนะ
โอ้ เออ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  อืม
ตอนนั้นคือไม่รู้สึกเจ็บแล้วเหรอเนาะ
เออวิ่งกลัวกลัว
โห
นึกว่าถ้าโดนตกเขาตกเหวก็ตายตายแม่งดีกว่า
เออ แต่แค่
ดีกว่าโดนผีหลอกอืมทีนี้ผมก็เลยวิ่งวิ่งมาเนี่ยมันจะมีตรงกลางมันจะเป็นห้องน้ำที่ญาติโยมต้องมาเข้า
เออ เออ
อ่า
เป็นห้องน้ำแถวหมดเลยแต่พระอาจารย์ล็อกไว้หมด
อือฮะ อืม
แม่งไล่ทุบในประตูแรกประตูท้ายอะตอนผมวิ่งอะปัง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 เออจริงมันมันไล่จริงแล้วทีนี้ผมวิ่งเพื่อให้เราไปถึงกุฏิพระอาจารย์อะเอาไงก็ได้ให้มันถึงอะ
อืม
พอผมวิ่งไปเท่านั้นแหละอุ้ยไม่เคยหันหลังกลับไปมองเลย เพราะเรากลัวมากอืม
โอ้ครับผมนี่แหละก็ถือว่า
อืม อืม
อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับน้องน้องตองครับ
อ่าใช่
ประสบการณ์ครั้งใหญ่
เนี่ยของแขกรับ
อืม
เลยแหละ
โอ้ประสบการณ์ครั้งใหญ่อืม
เชิญ โอ้ วันนี้ขอบคุณนะครับทรงเจ้าพ่อที่มาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่แบบ
อืม ใช่ ใช่
ลุกเลยขนลุกทั้งตัวเลยเมื่อสักครู่นี้
ลุกเลยใช่ตอนนี้ผมท้องเสียแล้วขนลุกหมดแล้วทั้งตัวเลยครับผมอืม
<laughs> โอเคครับวันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับน้อง
อืม อืม
ใช่
ตองครับโอเคอยากให้ทรงเจ้าพ่อฝากผลงานหน่อย
ครับผม
ฝากผลงานหน่อยตอนนี้เป็น
นึงตอนนี้ยังไงบ้าง
อ่านะฮะตอนนี้ก็มีผลงานที่อยู่ข้างในนะผมนะฮะผมอยู่ข้างในแล้วก็ติดตามผมด้วยนะ
ไงบ้าง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับตอนนี้ผมเปิดเพจใหม่ฮะเป็นเจ้าพ่อทรงหมากใช้ชื่อเดิม
ครับผม ครับ
อ่าเปิดเพจ Facebook ใหม่แล้วตอนนี้ก็มีผลงานเพลงขี้เหล้าอ่าแล้วก็มีผลงานเพลงไกลเท่าใด
อ๋อ ดังเลย ครับ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงใหม่อยากสีเดนี่กำลังจะไปอัดกับพี่ฝ้ายแล้วเดินทางไปอัดแต่มาที่รายการนี้ก่อนเพราะรายการนี้
ว้าวโอเค โอ้ขอบพระคุณมากครับ
มาก
สำคัญ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่าฮะ
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมติดตามนะฮะ
ได้เลย
แค่นั้นพออย่าลืมติดตามนี่ด้วยศรัทธามหานิยมด้วย
นะครับผม เก้าเก้าเก้าด้วย
ใช่
นั่นแหละครับผม
อ่ะน้องตองเราฝากช่องทางติดตามรายการเรา
ฝากกันไว้ด้วยละกัน
อืม
หน่อย
ช่องทางการติดตามของรายการของช่องเรามีทั้งหมดสาม สามช่องทาง
ครับผม
อืม
ก็คือเป็นช่อง YouTube นะคะศรัทธามหานิยมเก้าเก้าเก้า
ครับ
อืม
แล้วก็ช่อง TikTok ศรัทธามหานิยมเก้าเก้าเก้าชื่อเดียวกันเลยแล้ว
ครับผม
อืม
ก็อีกช่องอีกช่องทางนึงก็คือเป็นเป็นเพจ
อ่า
เป็นเพจ
อ่ะศรัทธามหานิยมเก้าเก้าเก้าเช่นเดียวกันค่ะ
อ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทรงเจ้าพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาเล่า
ืม ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องราวประสบการณ์ให้กับพวกเราได้รับชมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของศรัทธามหานิยม
อืม
เก้าเก้าเก้า
ครับผม
นะครับเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปว่าเราจะนำแขกรับเชิญเชิญแขกรับเชิญสุด
อืม
ใช่
พิเศษคนไหนมาเล่า
ครับ
ได้
ประสบการณ์แบบนี้วันนี้ลาไปแล้วครับทุกคนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
ผมสวัสดีฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเฮ้ย
ะ อุ้ย
มามาจริงเหรอ
ตำรวจนี่
โอ้ย
<laughs>